โอ้โห ดู โอ้โห ดูทุกคน เห็ดแตรดำค่ะ โอ้โห ดอกใหญ่มากเลย เต็มดงเลยนะคะตรงนี้ โอ้ พี่ใหม่คมต่อ Da auch. Da noch mehr, schau mal, da. อุ้ย ตก
Ja.
Schnell schneiden, Schatz.
Da das riesige.
Da rein, da noch mehr.
Ah.
Da. ว้าวค่ะ นี่ข้างใน ฮะ นู่นน่ะ พี่ใหม่เต็มเลยนะนี่ ในนี้ก็ยังมี โอ้ โอ้ ขาดหมด นู่นน่ะ หนามเยอะกัน หนามไม่อะไรนะ บลูเบอร์รี่เนาะ นาย Wie heißt? ไม่ใช่บลูเบอร์รี่นึกชื่อไม่ออกเดี๋ยวหนามของต้นแบล็คเบอร์รี่ค่ะ โอ้ ว้าว สวย
Ja, das ist wirklich riesig. So. Was filmst du hier? Baum.
ต้นไม้บอกตรงนู้นดอกใหญ่ๆ เดินไปดูตรงนั้นกันค่ะ
Da vorne. Es hat aber noch mehr gehabt, ist nicht der, den ich gemeint habe.
ต้นน่ะ
Ja, aber weit oben hat es noch mehr gehabt.
Der hat da noch mehr links.
Eben, es hat ganz viel gehabt da.
Eben. Da. ตรงนู้นน่ะเยอะแยะเลย นี่ เนี่ยข้างหลังเนี่ยตรง เนี่ยดูดิ มีสีนี้ด้วย นี่ แก่เลยหรือเปล่า ฮะ
Komisch aus, oder?
โอ้โหนู่นนะเต็มเลยข้างในโอ้โหตรงนู้นดอกเบ้อเร่อเลย
Eben, ja. Ich habe gesagt, da hinten ist riesig.
นี่
Das hat noch
โอ้โหดูดอกนี่ นี่ ว้าวโอ้โหดูทุกคน ใหญ่ ว้าว
Wow.
สองดอก
Drei.
นี่
Ja.
นี่สวยแล้ว
Ja, das ist ein paar schöne noch. Vorne ist noch mehr da drauf.
อือฮึโอ้โห
Das ist so hell, die sind schon komisch. Aber die sind
นี่เหมือนกับมันแห้งเนาะโอ้โห นี่ดอกเดียวดูดิ สวย โอ้โห มีอีกนะนะพี่ใหม่นี่ ดูดิ โอ้โห
Sind's gekommen.
ว้าว มันขาดหมดแล้วนะพี่ไมค์ มือเดียวเก็บ Schwierig mit einer Hand. โอ้
Haben wir es gerne, kann ich schneiden.
พี่ตอง พี่ไมค์
Dort hinten jetzt noch. Guck mal, jetzt krieg ich noch einen anderen Ort vorher.
โยนไปข้างล่าง
Guck mal, da hinten gesehen noch. Die sind so alt da.
Ja, oder?
Da. Ja. Da unten. Da.
ใหญ่
Der geht links beim Fuß jetzt noch.
Ja. ได้ โอ้ยอุ้ยเหยียบแล้ว ไม่เห็น เหยียบแบนเลย
Da unten hat sie auch noch.
ดอกใหญ่ๆอวบๆนะคะ ทุกคนดูดิ
Da hat es auch noch da drunter. Da.
โอ้โห ข้างใต้นี่ก็มีเหรอ
Ja, überall hat es da.
โอ้
Schwierig.
โคลนด้วย เลอะ คลักเลยอะ
Dort drunter hat es dort überall.
อืม
Das ist gar nicht da. Ne?
นี่ดอกโอ้โหข้างใต้นี่ก็มีนะพี่ไมค์เนี่ยออกไม่ได้เละตรงเนี้ย อันนี้ล่ะ
Achtung.
โอ้ย นี่ ดู ตัว
Schön. Da hinten hat es auch noch gehabt.
โอ้ย
Das sind ein bisschen trocken. He? Das nicht, es ist verschlagen. Getrocknet.
กลับไหนดูนะ
Oh, sind schön so braun, he? So sandbraun. Ja, sind glaube ich auch jetzt da hinten. Da, schau da.
นี่เหรออืมเอา
Ja, da kommst du gar nicht hin, gell? Ja. Ja, gut jetzt da. Oh ja.
ใหญ่เลย ว้าว โอ้โห โอ้ดู นี่ โอ้โห ใหญ่มาก อีกดอกนึง
Ja, schau mal da unten.
เห็นแล้วพี่นี่
Da unten auch.
อ่ะเอา วัด นี่ก่อน โอ้โห นี่ นี่เสีย
Da unten. Ja, schau mal, 4, 5 Stück da unten. Da gerade ein Fuß noch einer.
ว้าว โอ้น้ำเยอะมาก โอ้โหแต่ขา โอ้โหพี่ไม้ดูดอกนี้นะ นี่ดอกนี้ ดูดิ ดูขา
Aha.
หนาม โอ้ย ดอกนี้ดู ทุกคน โอ้โห ดู
<laughs> Ist einer.
นี่ดอก
Das ist alt, nicht?
แมว โอ้โห ขา โอ้ ดู นี่ดอกนั้นพี่ไม้ นี่ โอ้ ดูดิ โอ้โห ทุกคน สวย
Krass.
ดอกนี้ดอกเดียวดูดิ อุ้ย ตก เอา
Krass.
นี่ก็ นี่ ตรงนี้ก็มีนะ นี่ดูดิ โอ้โห โอ้โห โอ้ ขาด นี่ ตรงนี้ขาสั้นนะคะ แต่ว่าดอกใหญ่อยู่นะ
Aha.
ดอกใหญ่แล้วเนาะ
Aha.
งอใช่ ว้าว
Hinten noch geschaut bei der Wildsäule.
อือฮึ
Vielleicht habe ich mal gekommen.
นี่ โอ้อันนี้ใส่เสียเอานี่ โอ้ย ไอ้นี่หนาม นี่พี่ไมค์ตรงนี้ นี่ตรงนี้ ตรงหนามนะ ว้าวดูเด็ขา ให้ดูขาแต่โห ดูดน้ำอมน้ำ
Ja, noch eine.
โอ้นี่ฝั่งนี้ นี่ ว้า
Oh, das ist noch ganz viel da hinten.
โอ้โห ดูดี สวย สีสวยพี่ใหม่ดูดิ ดูสีนี้ดิ สวยนะ ว้าว โอ้โหเต็มเลยอ่ะ พี่ใหม่ <laughs> เดี๋ยว โอ้โห
Ui, das ist eine Trompete.
โอ้มีเห็ดแตรขาเหลืองด้วยนะทุกคน ดูดิ อ่ะ
Lustig.
เออ เออ ขาสั้นมากใช่ไหม เก็บยากเลยนะ ขาขาด
Korb Tupfer.
นี่ไม่ได้ตัด ตัดแล้ว ดูดิ เต็มตะกร้าแล้ว ไม่มีแล้วเหรอพี่ไม้ตรงนี้ไอ้นั่นไหน นี่ไง โอ้โห ดอกเบ้อเร่อเลยนี่ โอ้โห ดูดิ ว้าว